รีแพร์น้องสาวคืออะไร คลิปนี้หมอมีคำตอบค่ะ การรีแพร์น้องสาวนะคะ ก็คือการซ่อมแซมนะคะบริเวณน้องสาวของเราค่ะ จากที่เคยหลวมไม่กระชับนะคะทำให้มันกระชับมากขึ้นนะคะ โดยวิธีการรีแพร์น้องสาวของเราค่ะ มีได้ สอง วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ ก็คือการรีแพร์แบบไม่ผ่าตัดนั่นเองค่ะ ซึ่งการรีแพร์แบบไม่ผ่าตัดนะคะ เป็นวิธีการเทคโนโลยีที่นำมาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งเข้ามาในไทยประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งเครื่องเลเซอร์พวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้เกิดการกระชับของช่องคลอดนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดค่ะ ไม่ต้องพักฟื้น เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ
Okay.
แล้วก็ถ้าทำครบคอร์สก็คือสามารถอยู่ได้ยาวๆเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีเลยนะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะ ก็คือการรีแพร์โดยใช้การผ่าตัดนะคะ โดยหมอค่ะจะเข้าไปเย็บนะคะ ช่องคลอดของเรานะคะ ให้เล็กลงนะคะ ให้กระชับแล้วก็ฟิตขึ้นค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะก็คือฟิตแน่นอนเล็กลงแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็จะต้องงดมีเพศสัมพันธ์นะคะ อย่างน้อย หก สัปดาห์นะคะ ประมาณ หก สัปดาห์ค่ะ ซึ่งผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ ในการที่จะทำรีแพร์แบบผ่าตัดค่ะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะงดมีเพศสัมพันธ์ได้นั่นเอง แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นการผ่าตัดค่ะ ก็จะมีความเจ็บกว่านะคะ มีโอกาสที่จะเสียเลือดนะคะ แล้วก็ติดเชื้อหลังผ่าตัดได้ค่ะ เมื่อเทียบกับการรีแพร์แบบไม่ผ่าตัดค่ะ
Okay.